เฮ้ยวันใด
โอ้เป็นอีกแล้วแบบนี้อีกแล้วเอ้ยพี่พี่ครับพี่ พี่ไม่ต้องกระโดดหรอกพี่
ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้ทำไมหมดนี้
แบงค์แบงค์ลงมา
อ๋อ
ฆาตกรเลยอะ
ช้างสองตัวคือเหี้ยอะไรวะ
ลงมาลงมาเออ
ตะวันกระจอก
มันไม่รู้หรอกมันไม่รู้
ไอ้เหี้ยตะวันแม่งลากหัวกู
แต่ถ้ามันมาทีนี่
มึงไม่เห็นจริงดิ
เลยนะ
กระเจิงไงกระเจิง
ไอ้เหี้ยใครแม่งเล่นมุมมองพระเจ้าวะ
อ๋อมันทำร้ายกู
เหี้ยอะไรคือมุมมองพระเจ้า
ไอ้โดน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแล้วนกแล้วนกกับตัวเหี้ยอะไรแม่งมาอยู่รวมกันในตะกร้าวะไอ้เหี้ยสองไอ้เหี้ยสองคนผัวไอ้เหี้ยสองคนผัวเมียไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตะวันมันเริ่มจริงแล้ว
ไอ้เหี้ยตะวันตะวันมึงตะวันมึงยิงทุกอย่างดีเหี้ยมึงยิงทุกอย่าง
กู
เหี้ย
ไอ้จางเอ้ยไป
เอาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ว้าวเลย
อ้าวไอ้เหี้ยอย่างนี้ก็อ้าวแล้วอย่างนี้กูตายอยู่คนเดียวเหรอ เออ
ไม่เก่งเลยเนี่ย
ไม่ไม่หาตัวก่อนหาตัวต่อ
ไม่เบามากอะ
ตะวันไอ้เหี้ยกูอยากจะควักลูกตามึงออกมาล้างจริงเลยไอ้เหี้ย เดินผ่านตรงนี้มันผ่านเดินผ่านกันมาสามนาทีได้แล้วมั้งไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มันรอดได้ไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพยายามกระโดดขึ้นชั้นสามเอ้ยขึ้นชั้นสี่
ไอ้เหี้ยมีมดอยู่ไอ้เหี้ยแม่งมีแอนท์แมนตรงเนี้ยไอ้เหี้ยนั่นน่ะตายตายนั่นแหละตายนั่นแหละมดมดนั่นแหละเออไอ้เหี้ยแม่งอยู่กับ
โอ้โห
ลอย ลอยเพื่อนตายก่อน
มดแม่งมุม มดมดมุมแม่งโคตรเหี้ยเลย
แย่จริงมองไม่เห็นอะ
เหี้ยงูอยู่ในตะกร้า
บอกแล้วเบนมันหนึ่งแถมหนึ่ง
เอาตอนที่มันไม่รู้จะได้ไม่เตรียมจะได้หาดี
เอ้าพี่เว้นไปไหนเราด้วย
แปลกแปลก
ไปแล้วดิจะอยู่ทำไมเรา
แปลกแปลกแปลก
โอ้ย
แหมแปลกแปลก ช้างมัน
กูเพิ่งเห็นว่ากูเป็นตัวเหี้ยนี่
โอ้ยโอ้ยยิงนกกระจอกเทศตายเลยอ่ะโอดเกินอย่าขอร้องขอร้องขอร้อง
ได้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 เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้กินเก็บไว้กิน
เก็บไว้กิน
โจ้หลังพุ่มไม้
ไม่เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้ปอนอย่าให้กูขายบ้างนะไอ้เหี้ย
เอ้ยยิงเลยยิงมันยิงมัน ยิงมันยิงมัน ดูมันจุก
ไอ้พิงโก้กระโดดสูงจังวะ
ยิงยิงจะยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะภาพที่กูเห็นคือสิงโตอ่ะแม่งยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแต่มึงไม่ยิงสิงโตคือ
มันเก็บมันเก็บไว้กินมันเก็บไว้กิน
ไปกินเดี๋ยวไปกิน
ตัวใหญ่กูตัวใหญ่นะ
ไอ้เหี้ยแล้วช้างอยู่หลังกูแท้ๆแล้วไอ้ปอนมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์มึงมานี่ดิเหี้ย ไอ้เหี้ยปอนมึงอยู่ไหนกูจะขายมึง
พี่ใจเย็น
ไอ้เหี้ยไอ้ปอนไอ้ปอนมุมเหี้ยว่ะไอ้ปอนอยู่ถังขยะไอ้ปอนไอ้ปอนตัวนี้
ไอ้เมฆอย่าขาย
เอ้ยเดี๋ยวเป็นหมาล่าเนื้อให้เดี๋ยวเป็นหมาล่าเนื้อให้
ไอ้เหี้ยปอนมันขายกูก่อน ไอ้เหี้ยตายคาอากาศเลย
เอามามามาเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยดมกลิ่นเดี๋ยวช่วยดมกลิ่น
ปอนเป็นตัวอะไรนกพิราบเหรอ
ปอนเล่นนก
เออ เหลือนกอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่
โอ้
ผมเป็นขยะ
ไอ้มามาได้มาได้มาได้
อีกสิบห้าวิกูจะบอกถ้าเหลือสิบห้าวิจะบอก
ไม่ต้องบอก
ว่ามีคนละ
เนี่ยไอ้เบนมันรู้
มันละ
หมาล่าเนื้อ
เออ
ไอ้ปอนที่มึงไม่ขายกูนะไอ้เหี้ยกูจะไม่ขายมึงเลยไอ้เหี้ยมึงขายกูไอ้เหี้ยนี่ขายเพื่อนนะไอ้แต่ เหี้ยนี่ขี้ขายพ่อค้ามึง
หมาล่าเนื้อ
มาละเด้
เหี้ยหมาล่าเนื้อแม่งหมดประโยชน์แล้วแม่งโดนกิน
ไอ้เหี้ยนั่นมันฉากสุดท้ายของนั่นมันฉากสุดท้ายของซิมบ้าชัดๆเลยไอ้เหี้ย
แต่ซิมบ้าไม่ได้อยู่กับสายพานนะ
ไอ้เหี้ย
แบบเฮียนะใครเป็นตัวใหญ่โคตรลำบาก
จริงจริง
จริง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหแม่งมุมหนึ่ง
ไอ้
แม่งมุมหนึ่งเหรอ
อยากมันมีมุมมองพระเจ้าปะวะ กูอยากเล่นมุมมองพระเจ้า
อ๋อ
เหี้ยเหี้ยเหี้ยก้มก้มอย่างนั้นมัน
แมงมุม
เขาเขาไม่เห็นเลย
นี่นี่ในแมงมุมในแมงมุมเนี่ย
อ่า
ในหลังรถเนี่ย
โอเค
เฮ้ย
ไปละ
ไอ้นี่เป็นหมาล่าเนื้อบ้างเออ
ไม่ทันละ
แต่ก็
ใจเย็น
หมดแม็กเลย
ใจเย็นๆมึงดูตัวหลังเครื่องมึงปีกตูด
เดินหลบเลย ทางนี้เพื่อนไอ้ปอนมาดิทางนี้เร็ว
เรา
ๆไอ้เหี้ยปอนมันเกิดไปจังวะ เฮ้ย เอ้าแย่ละ
ตัวใหญ่
ไอ้โขกาดโขกาดยังไงยังไงมันก็เห็นกูอยู่แล้วไอ้
ๆอ่ะได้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 
กูอยู่ตรงนี้กูไปไหนเนี่ย
โอ้ยกา
เฮ้ย ไอ้แม่ลูกเหรอ
อ่า
แม่ลูกเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้ไอเดียนี้ได้ป่ะปอน ปอนปอนมึงมึงมึงถอยหลังไปหน่อยมึงถอยหลังไปหน่อยมึงถอยหลังไปหน่อย
ทำไมมันมีสองหัววะ
ไอ้เรา รางกันอยู่หยุดนะ
ที่ไม่ได้
ไอ้ยังก็เกลียดไอ้เรื่องการรวมร่าง
ไอ้